โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาต่อ อี พี ที่สองนะครับ ที่ทุกคนเรียกร้องกันมาเหลือเกิน บอกว่าทำไมมันกดไม่ได้ ทำไมหาไฟล์แล้วหาไม่เจออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเลยนะครับ ก็กดเข้ามาที่
ชอบทำฉันใจ
คอมของเรานะครับ ก็
เธอไปสะดุด
กดไปที่ ไดรฟ์ C นะครับ
เธอเป็น
อ่า ดูตามผมเลยนะครับ
เจ็บเกินทำให้
เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ
และมีเสน่ห์เกิน
เลื่อนมาข้างล่างนะครับ หาคำว่า Steam นะครับ
ฉันคน
นี่นะครับ
เธอ
หาคำว่า Steam เสร็จ เอ่อ อัปเดตนะครับ
การที่ฉันเป็นคน
นี่นะครับ มันก็จะมี มันก็จะมีเลขอะไรประมาณนี้เลยนะครับ
ไม่ทิ้งให้ฉันต้องทรมานต้องทำให้ฉัน
นี่ มันก็จะเจอ จี ที เอ ของจริงเรา ที่เราเคยถ่ายรูปใน จี ที เอ ของจริงเรานะครับ กับ เอ่อ มันจะเป็นไฟล์อย่างนี้นะ นี่ นี่
คนมีผมจอง
เห็นไหมครับ มันก็จะเจออย่างนี้
อนาคตให้เป็นภาระ
เจอรูปที่เรากด เอฟ สิบสอง ถ่ายอะไรประมาณนี้นะครับ
รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดว่าฉัน
อ่า สมมติถ้าเป็น จี ที เอ แหละนะครับ ถ้าเป็น จี ที เอ นะครับ ก็ ก็เหมือนกันเลยครับ
กับใครได้ไหมขอ
นี่กดที่อัปเดตปุ๊บ นี่เลือกเลยครับ ที่มันเป็นตัวเลขเนี่ยครับ ก็คือรูปของเรานะครับ ก็
ทำให้ฉันสดใสพอ
เออ นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ ขออภัยด้วยครับ นะครับ
เธอชอบ
เจ็ด
ฉันใจ
หกศูนย์ อะไรประมาณเนี้ยครับ ให้เราเลือกหาเลย ของ จี ที เอ ของผมน่าจะเป็นเลขเจ็ดอะมั้ง เออ ไม่ใช่ อีเวน ขอโทษ ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยที่พูดคำหยาบด้วยนะ เอ่อ ให้เราเลือกดูเลยครับ ที่มันจะเป็นตัวเลขนี่แหละ ให้ ให้พวกเราเลือกดูเลยว่ากดเลือกดูเอาเลย เพราะว่าไฟล์ของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว มันจะสุ่มกันอยู่แล้วนะครับ นี่นี่ จี ที เอ ผมอยู่ในนี่ นี่ผมถ่ายรูปอะไรประมาณเนี้ยครับ นะครับ ถ่ายรูปอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะอยู่ในนี้หมดเลย
เราสองคนจะสร้างมันเองให้คนอื่นเขามองกันทั่วหน้าเหมือนตำนานจอร์จกับซาร่า
เอ่อ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะให้จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะ เพื่อจะทำคลิปต่อต่อต่อไปนะครับ อ่ะ ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คนมีผมจองแล้วนะ คนมีผมจองแล้ว อนาคตให้เป็นภรรยาให้เป็นภรรยา รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นจอเธอก็จะเป็นสามีก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใครแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุด